สรุปว่าบ้านหลังนี้มีผีไหมก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แต่แบบ ชักจะหลอนขึ้นทุกทีทุกที สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับ StayJuned กันอีกครั้งกับเกม Gone Home นะคะ ตอนที่ 5 แล้ว เอาล่ะ วันนี้เรามาดูว่า ห้องใต้ดินของบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังเหลืออีกอะไรนะ2ห้องวะใช่ มีห้องอีกฝั่งนู้นกับห้องใต้หลังคาที่ยังเปิดไม่ได้ โอเค โอ้ยยังมืด มืด <laughs> เอาแหละ มาถึงก็ ไม่มีอะไรหรอกเกมนี้ไม่มีผี มันไม่เคยมีเรื่องดีๆในชั้นใต้ดินนะทุกคน <laughs> เอาวะ ช่างมันอุ้ยกล่องอะไร เปิดไฟก่อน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  นี่เรามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย <laughs> นี่แน่ เฮ้ย ถุง ขนม เหมือนเลอย่างงี้นะ potato chip ว้าว โอ้ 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 my god ไม่ไหวแล้ว มาถึงก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเค อ่านโน้ตตอนนี้ต้องกลัวไปอ่านโน้ตไปทรมานที่เป่งเลยโอเคมาอ่านกัน อันนี้เป็นเหมือนจดหมายที่ลอนนี่เขียนให้แซมนะคะบอกขอบคุณที่ชวนลอนนี่มากินข้าวที่บ้านในวันขอบคุณพระเจ้า ส่วนนี้ก็เป็นจดหมายที่แซมเขียนให้ลอนนี่นะคะบอกขอบคุณที่ชวนไปกินเลี้ยงที่บ้านเช่นกันเหมือนแบบผลัดกันไปกินข้าวของบ้านแต่ละฝ่ายอะไรอย่างงี้ โอ้ย แล้วฟ้าก็ร้องทั้งวันทั้งคืน ไม่คิดจะพักบ้างเลยร้องทุก EP โอ้ เป็นรูปวาดนะคะแซมกับลอนนี่ love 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 มากๆเลย อุ้ย
It's different now. I mean, we still hang out all the time like before. But now when no one else is around, well, you know. So you could say we're dating. But it's secret. Secret dating? I don't know. I mean, I guess that's the real difference. Now when we get off the phone or go home for the night, or it's just quiet and we're alone, we say I love you.
บันทึกล่าสุดของแซมนะคะน้องเราก็บอกว่าเนี่ยหลังจากที่ใจตรงกันกับลอนนี่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไปคือก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะก็เวลาไม่มีใครอยู่เวลาอยู่ตามลำพังอะไรเงี้ยทั้งสองคนก็จะมีแบบอาจจะมีแบบกุ๊กกิ๊กนุกนิกบ้างหรืออาจจะมีแบบบอกรักกันอย่างนี้บ้างนะคะโอ้ยเปิดไฟแล้วดีขึ้นนะแต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ อ๋อ ก่อนหน้านี้เราเห็นอันที่เป็นของแซมนะคะซาแมนธาเป็นแบบป้ายชื่ออะไรเงี้ย ส่วนนี้เป็นของเคทลินนะ นี่แน่ One of my old ฮะ เป็นงานวิชาเพศศึกษาอีกแล้วเหรอ Oh my god อ้าว งานเดียวกันกับของแซมเลยนี่ การบ้านเดียวกันเลยอะ ดูเหมือนว่าของเคทลินเนี่ย ก็เขียนปกตินะคะ ก็เขียนทำงานตามที่ครูสั่งมาปกติ แต่ของแซมที่เราเคยเห็นเนี่ย น้องจะแทรกนิยายของน้องมาด้วยแบบมาหลายหน้าเลย คือมีน้ำและเนื้อ หมายถึงงานนะ งาน นี่มันเครื่องต้มน้ำป่ะ แบบเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะ ฮีเตอร์ โอ้ยคงไม่มีอะไรหรอกเนาะ ใช่ เปิดไฟก่อน ไฟอยู่ไหน หาไฟ ไม่มี ไม่มีไฟอ๋อนี่นี่อ๋อ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณดวงไฟที่อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่อะไร มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เสียงมีใครเดินมา อันนี้เป็นจดหมายตอบรับที่แซมสมัครคอร์สซัมเมอร์ตามที่ครูแนะนำไปเนาะ ก็ผ่านเรียบร้อย แต่ไม่รู้ว่าแซมได้ไปไหม
I'm so stupid sometimes.
เอาแล้วไง
I was telling Lonnie that I got into my college summer program thing, and I was all making plans like, you should come visit me, stay in my dorm room. But she said, Sam, I ship out on June 6th. I was like, ship out? To where? She said, to basic training. What did you think I was doing all that ROTC stuff for? I guess she's been planning to join the army right after high school since she was like 12. And I guess she's really going to do it. So I was like, after graduation, I'm just never going to see you again? She said, let's just have fun while we can.
บันทึกล่าสุดของแซมนะคะ แซมกำลังจะไป summer camp เลยชวนให้ลอนนี่เนี่ยแวะไปหา แต่ลอนนี่บอกว่าไปไม่ได้ เพราะว่าเรียนจบแล้วเนี่ยจะไปสมัครทหารเลย แซมเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดลอนนี่เรียนจบแล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ลอนนี่ก็บอกว่างั้นเรามาใช้เวลาที่เหลือให้แบบดีที่สุดดีกว่า ก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้จะเป็นยังไงกันต่อนะคะ This is one of Granddad's book หนังสือของปู่ Joyce A Complete Understanding Richard Greenbrier ริชาร์ดอ๋อ ปู่ชื่อริชาร์ด หนังสือเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อุ้ย แล้วนี่รูปปู่เหรอ แล้วหน้าปู่หายไปไหนคะ ทำไมรูปถึงหายไปอะหายไปแต่หน้าด้วย น่ากลัว One of Dad's book with something stuck to it เป็นหนังสือของพ่อนะคะ เอาใช่ หนังสือที่พ่อเขียน มีบางอย่างติดอยู่ข้างในเหรอ อ๋อ มี กระดาษแปะอยู่ อันนี้เป็นโน้ตที่ปู่เราเขียนมาให้พ่อนะคะ คือปู่บอกว่าพ่อเขียนได้ดีแล้วหนังสือเล่มนี้ต้องดังแน่นอน แต่ว่า มันจะมีบางอย่างที่มันซ้ำซากอยู่เนื้อเรื่องหรืออะไรพวกนี้ แล้วปู่ก็บอกพ่อว่าแกน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะคะ ก็ โอเค ด้วยความเคารพค่ะ วางบนโต๊ะแล้วกันอันนี้ <laughs> เฮ้ยทำไมมีกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนแคตตาล็อกสินค้านะ น่าจะฉีกออกมาจากแคตตาล็อกสินค้า เป็นสร้อยที่มีจี้คู่กัน แบบว่าเป็นหัวใจแบบประกบกันได้อะไรอย่างนี้ โอ้ย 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 อะไรอ่ะ I think that's mom citizenship stuff อันนี้เป็นเหมือนใบขอสัญชาติอเมริกันนะคะของแม่ แม่เราน่าจะไม่ใช่คนอเมริกันแบบแท้ๆอะไรอย่างนี้ น่าจะมาจากแคนาดา อุ้ยทำไมทางลับมันเยอะขนาดนี้ นั่นดูเหมือนมีทางไปต่อเลยงั้นเราไปห้องนี้ก่อนไหม ไม่งั้นห้องนี้ก็ดูมีอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีห้องนอนอยู่ตรงเนี้ย ไปไหนดีวะ งง มาซัน Pharmacy คนที่ชื่อมาซันนี่เขาเปิดร้านขายยาเหรอ ใช่คอไม่ดี แล้วนั่นห้องใครวะ มีโปสการ์ดด้วย ดูสิ ใครเขียนมาให้แซมอ่ะ ไม่มีที่อยู่ด้วยไม่ได้ส่งเหรอ นี่เป็นโปสการ์ดที่ลอนนี่เขียนให้แซมนะคะ แต่ว่าที่ไม่มีที่อยู่เนี่ยเพราะว่า เขียนตอนที่แบบไปด้วยกัน ซื้อแบบที่ร้าน gift shop อะไรอย่างนี้ แล้วก็เขียนให้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้
They tell you to stick with the group on field trips, Katie. There's a reason for that. Lonnie and I snuck off on the side paths at Multnomah Falls and got a little lost. Okay, a lot lost. Like, for hours. Right before the bus left, we found a trail and came running down the path, soaked and covered in mud, shouting for the bus not to leave. The school called home. Mom and Dad said, "You didn't get into trouble like this before you met that Lonnie girl." But I don't think they know about us. The kids at school, though, I'm really afraid that's a whole other story. Stick with the group, Katie. Stick with the group.
บันทึกล่าสุดของแซมนะคะ เหมือนแซมกับลอนนี่เนี่ยไปทัศนศึกษา แล้วสองคนก็พากันออกนอกเส้นทางจนเกือบมาไม่ทันตอนรถออก ทางโรงเรียนเนี่ยก็เลยแจ้งผู้ปกครอง แล้วพ่อแม่ของแซมก็คือพ่อแม่ของเรานะคะ บอกว่าหลังจากแซมคบหากับลอนนี่เนี่ยแซมก็เปลี่ยนไป แต่พ่อแม่คงไม่รู้ว่าแซมกับลอนนี่คบกันแบบไหน แต่ว่าเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยอาจจะรู้ก็ได้ ดูซิ อันนี้เป็นข่าวที่ตัดมาจากหนังสือพิมพ์นะคะ ข่าวบอกว่าก็คือเนี่ยมีการเปลี่ยนเจ้าของร้านขายยามาซันนะคะ คือเหมือนออสการ์มาซันเนี่ยเขาป่วยค่ะ ก็เลยขายร้านขายยาเนี่ยต่อให้กับผู้ช่วยของเขา ไม่รู้ว่า ออสการ์มาซันป่วยเป็นอะไรนะคะ กลัวจังเลย เจ๊เอ๋ มีใครอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยเข้าไปแล้วนะโอ้ยมันมีทางแบบหลายทางมากงง ยังไม่ตันอีกเหรอนี่ไปโผล่ไหนอะ โอ้ยไม่หมดอีกเหรอมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ไปทางไหนก่อนดีเอาไงดีวะทุกคนเราจะไปทางไหนก่อนดีวะเนี่ย สัญชาตญาณจูนบอกว่า ไปตรงนี้ก่อนดีกว่าแบบ สัญชาตญาณผิดแน่นอน นี่คือเปิดหรือปิดวะ น่าจะเปิด โอ้ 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 อะไรอะ มืด เอาละสัญชาตญาณจูนแบบผิดแน่นอน เฮ้ย อันนี้โผล่ไหนอะ โอ้ยังใหญ่ โอ้นี่ใครอยู่ตรงนี้วะเนี่ย มีทางลับเยอะมากงงไปหมดแล้ว ว้าย ปิดก่อน ปิดก่อน เอียดอาร์ตจังเลยเว้ยบ้านหลังนี้เนี่ย บ้านไม้นี่มันมีข้อเสียเนาะเอียดอาร์ตมากเลย มันไปไหนวะ นี่ไป โอ้ย ไม่ เปิดไม่ได้นี่เปิดไม่ได้ นี่ทางตันแล้วเย่ ควรเย่ไหมน่าจะเป็นห้องเก็บฟืนนะอันนี้ ถ้าดูไม่ผิดนะ ปิดก่อนแล้วกันโอเคเยี่ยมเฮ้ยมี combination อีกแล้วรหัสอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยมีระฆังด้วยอ่ะ อุ้ยทำไมถึงมีระฆังอยู่ในห้องนี้สั่นทำไมหรอ กระดิ่งพวกนี้คิดว่าเวลามีคนเรียกใช้อ่ะหรือเหมือนนั่นที่น่าจะเป็นห้องแบบคนใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้เป็นใบเสร็จสั่งสร้อยกับจี้นะคะของลอนนี่กับแซม80 ดอลโอ้ my god รักกันมากอะเนี่ย ไม่ธรรมดา เทป Girl Scout เปิดแล้วจะติดเหลืองอีกไหมอะคลิปฉันเนี่ย เดี๋ยววางนี้ก่อน Examine Scrap ไม่พูดถึงแล้วกันอ้าว
Todd's band lost their singer. Todd said he sucked. Lonnie said he got sick of Todd's shit, and he was complaining about needing a new singer. So Lonnie was like, I can sing. And they were all kind of like, you can? And she was like, probably. But she's been rehearsing with them for like a week now. And I finally got to see them play in Todd's basement today. And she's actually really amazing. I feel so proud when she's on stage. It's incredible being in awe of someone you love. So everybody knows it's like a temporary situation till she ships out in June. But till then, I'm going to be at every single show.
บันทึกล่าสุดของแซมนะคะ แซมบอกว่าวงของคนที่ชื่อท็อตเนี่ยค่ะนักร้อง ลอนนี่เลยอาสาไปร้องให้ แซมก็บอกว่าจะไปดูทุกคอนเสิร์ตที่ลอนนี่เล่นเลย ก่อนที่ลอนนี่เนี่ยจะต้องไปเป็นทหารในเดือนมิถุนายนนะคะ นี่อะไร X-ray Spec ชื่อวงอยู่ปะ ไม่แน่ใจเลย มันเริ่มมีขยะให้เราปาน้อยลงอ่ะ เศร้าจัง <laughs> รู้สึกยังไม่ค่อยได้ปาของเลย จดหมาย อันนี้เป็นจดหมายที่ลอนนี่เขียนถึงแซมตอนที่ลอนนี่เนี่ยไปเที่ยวที่เม็กซิโกนะคะ ลอนนี่ก็บอกว่าคิดถึงแซมมากอยากรีบกลับไปหาแล้ว ไอ้เทปเนี่ย ฟังได้ไหม พอละ พอมากเลย นี่คืออะไร โอเค not reading any more of that เอ้า ยังไม่ได้อ่านเลย ยังไม่ได้อ่านเลย เอาเมื่อกี้เผลอปิดไป ไม่จริง คือมันเป็นโน้ตที่จูนเผลอกดขึ้นมาระหว่างที่เสียงของแซมพูดนะคะ ในบันทึกของแซม แล้วจูนไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรเว้ย แต่ว่าตัวเราไม่ยอมอ่านอีกแล้ว เอ้า แล้วมันเกี่ยวกับอะไรวะ เราไปดูอีกฟากหนึ่งของชั้นใต้ดินกัน ว้าว เฮ้ยมันเหมือนมีคนยืนอยู่เลย แย่มากเลยท่อเมื่อกี้เนี่ย โอเค สรุปตะกี้ห้อง น่าจะห้องแม่บ้านอะไรพวกนี้แหละ นี่คือมันออกมาได้สองทางใช่ไหม อันนั้นเหมือนจะไปห้องนั่งเล่นสักอย่าง ส่วนอันนี้ขึ้นไปไหนวะ มาดูก่อน นี่อะไรอะ handle ต้อง pull handle ถึงจะเปิดได้เหรอ อ๋อ มีมาโผล่ห้อง guest room ทางลับโคตรเยอะ ปิดก่อน เฮ้ย มีโน้ตใต้ประตูด้วย ไหนดูดิ อะไรอะ1963 เฮ้ย ใช่รหัสเซฟป่ะ ลองไปเปิดไหม นะ1963โอ้ ตู้เซฟแบบสมัยโบราณ ไหนย่อสิ มีขวดอะไรเนี่ย ขวดยา นี่น่าจะเป็นขวดยาสักอย่างนะคะ โอ้มีเข็มฉีดยาด้วย โอ้ เขาโอเคไหมอะ ใส่ลิ้นอันที่สอง จดหมาย ออสการ์ มาซัน แมรี่ กรีนไบอา Return to sender คือเป็นจดหมายที่ตีกลับงี้หรอ อันนี้เป็นจดหมายที่ถูกตีกลับนะคะ ที่ออสการ์เนี่ยเขียนไปให้แมรี่ คิดว่าน่าจะเป็นไม่พี่สาวก็น้องสาวนะคะ แต่เป็นจดหมายที่ถูกตีกลับมา ออสการ์เขียนประมาณว่า เขาบอกว่าตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นนักโทษที่ถูกจองจำเอาไว้ อยู่คนเดียวแบบอ้างว้างโดดเดี่ยวเลยอยากให้ครอบครัวยกโทษให้ แต่ถ้าไม่มีการตอบรับจากจดหมายฉบับนี้อีกเนี่ย เขาก็จะขอตายไปคนเดียวค่ะ คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาทำอะไรผิดมานะ แต่ว่า ถ้าไม่มีใครยกโทษให้เขาเนี่ยเขาก็ขอตายคนเดียวแล้วกันไม่รู้สึกเหมือนเศร้าๆวะเดี๋ยวเอากลับเข้าที่แล้วกันนะ เออหุ้ยหุ้ยตั้งได้ด้วยสุดยอดเลย เดี๋ยวเก็บของให้นะคะ ไม่เล่นแล้วค่ะไม่โยนเล่นแล้ว เอาวันนี้ก็ได้ โอเคโอเค เอากำ <laughs> ไม่นะ นี่ก็เป็นขวดยาแน่เลยอะ Oil of clove น้ำมัน clove เหรอมันทำอะไรอะ นี่คือกล่องอะไร อันนี้เป็นเหมือนกล่องยามอร์ฟีนนะคะ คือมอร์ฟีนเนี่ยมันเป็นสารทำให้เราแบบแก้ปวดได้ แต่ว่าถ้าใช้เยอะไปเนี่ยมันก็จะเสพติดได้เหมือนกันนะ ไฮโดรเจนเพออกไซด์ อะไรวะไม่รู้เลย ตอนเรียนก็ไม่ตั้งใจเรียนนะวิชาเคมีเนี่ย คือไม่ชอบเลย แต่ก็ไม่รู้เรียนทำไมเหมือนกันอ๋อเรียนตามเพื่อน โอเคค่ะ เราจะเก็บหีบนี้ไว้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเราต้องให้เกียรติคนตายค่ะทุกคน ไปดูอย่างอื่นต่อกัน ไปดูห้องนี้ต่อกัน อันนี้ไม่มี oh my god อันนี้ไม่มีอะไรแหละ Brad Mobile คืออะไรวะ โห มี scrap เยอะมากแล้ว oh my god อ้าว นี่มันบันทึกของแซมนี่ ที่ไม่ได้มาเป็นเสียง แต่ว่า เนื้อหาเดียวกันเลยอะใช่ แต่มันเป็นตัวหนังสือ มีเทปอีกแล้ว ของพิซซ่า กับขนม และถุงเท้า Label Girl Justice Now อะไรวะนี่ พิซซ่า ที่หมดแล้ว นี่เป็นจดหมายที่ครูใหญ่เขียนตอบแซมนะคะ คือเหมือนมีคนเอาสเปรย์ไปพ่นล็อกเกอร์แซม คิดว่าอาจจะรู้เรื่องที่สองคนนี้คบกันเลยโดนแกล้ง แซมก็เขียนจดหมายไปบอกครูใหญ่ว่าคนผิดไม่เห็นได้รับโทษเลย ครูใหญ่ก็บอกว่ามันไม่มีคนออกมารับผิดเลยเอาโทษใครไม่ได้ แล้วครูใหญ่ก็เลยแนะนำให้แซมอยู่เฉยๆนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะ เรื่องจะวุ่นวายแล้วก็ไม่จบสักทีนะคะ
I don't get Lonnie sometimes. Like, her band and our zine and her hair and everything are all anti-authority. But I watch her in JROTC and she's doing drills in perfect formation, following orders, no question. And there's all this stuff in the news about don't ask, don't tell. Like, she's going to join the army and then have to lie about who she is? She said they don't need to know what they don't need to know. Like it was no big deal. This from the girl who trashed her locker to, like, defend my honor.
I've learned when to stop arguing, though. I don't think Lonnie even gets Lonnie sometimes.
บันทึกล่าสุดของแซมนะคะ แซมบอกว่าบางครั้งแซมก็ไม่เข้าใจลอนนี่ค่ะ เพราะลอนนี่อยากเป็นทหาร แต่บางทีก็ไม่ยอมให้ใครมาสั่ง แถมยังเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ด้วย แต่สักพักหนึ่งแซมก็เข้าใจว่าบางทีการไม่เถียงลอนนี่เนี่ยน่าจะดีที่สุด เพราะลอนนี่เองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเมื่อกี้คือเจอเทปใต้หมอนนะ แต่ว่าขออนุญาตไม่เปิดแล้วกัน หรือว่าจะให้เปิดสัก3 วิดีอะได้ เฮ้ยเดี๋ยวติดเหลืองอีกให้ตายเถอะ โอเค นี่อะไร Comic Book Sign อันนี้เป็นเหมือนต้นฉบับคืออันนี้ทุกคน แล้วไอ้สองคนนี้มันก็เอาต้นฉบับไปถ่ายเอกสารมาแล้วแบบ พิมพ์แจกคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ จะดีเหรอโดนจับได้นะเนี่ย โอเคค่ะ เราไปห้องนี้กันเลย คือห้องอะไรก็ไม่รู้อะ มันคืออีกฝั่งหนึ่งที่เราเข้าไม่ได้นะคะมันล็อก อ๋อ เปิดไฟแล้วดีขึ้นเยอะเลย คือห้องนี้นี่เองนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไว้เดี๋ยวเรามาดูสำรวจอีกฝั่งหนึ่งคลิปหน้าแล้วกันเนาะ เฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ไฟกระพริบเลย ผีล่าปะเนี่ย โอเค จุนไปแล้วจุนไม่อยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ Stayjuned for the next video ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดู ขยับอีกแล้ว Oh my god.